สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง อยากให้ตอบตัวเองว่าชอบเป็นอะไร หาตัวเองให้เจอ แบบไหนนะที่เธอต้องการสานและต่อและเติมความฝันใฝ่รู้จริงจังและทำอย่างตั้งใจ ให้ถึงปลายทางที่เธอได้วางไว้ เมื่อชีวิตเธอนั้นไม่ได้เป็นของใคร ก็จงทำมันให้ดี อยากยืนจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง
กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวกลัวนะคะ น่ากลัว คือเรื่องมันมีอยู่ว่าแบบ ไปดูหนัง แล้วก็ดัง เล่นหมอเธอบอก
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเที่ยวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุขสกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสียนี่ก็ไรเอาโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะที่ไม่ว่า
โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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 
ท่าต่อไปท่ารีดผ้าเอาจับเตารีดหน่อยเร็วบิดเอวไปด้วยเอ้าบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิด
ซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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 
ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงยกขาสูงสูง
ปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ปั่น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  ลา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 
ขอขอบคุณทุกคน
ยังไงก็อย่าลืมไปซักไปบิดไปปั่นไปโบกและไปโยกกันต่อที่บ้านด้วยนะคะด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 พิษณุโลก
PRD4 To be number one
ลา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 
ขอเสียงปรบมือกับชุดการแสดงของสำนักประชาสัมพันธ์เขต4พิษณุโลกของเราด้วยค่ะ กับชื่อชุดว่า PRD4 Aerobic Exercise นะคะ เดี๋ยวท่านอธิบดีบอกว่าท่านจะขอถ่ายรูปด้วยสักหน่อยนึงนะคะบอกโหประทับใจ
และนี่คือนักแสดงจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สื่อข่าวผู้ประกาศนักจัดรายการนะครับ ก็มาร่วมใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์หลังจากเลิกงานนะฮะเต้น aerobic exercise แบบนี้นะฮะ
ใช่นะคะ เจ้าหน้าที่การเงินธุรการนะคะก็มาร่วมเต้นด้วยนะคะ คุณฉัตรพรราชดุษฎีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็มาร่วมถ่ายภาพด้วยนะคะแหม่คุณมยุรีเนียมสวรรค์นะคะ คุณอิทธิพัฒน์อัธพุทธนะคะ ผู้สื่อข่าวของเราฝีไม้ลายมือใช้ได้เลยไหมคะคุณเจต
ใช่ครับ รวมถึงนักจัดรายการ